ผู้ตัดสินให้สัญญาณ น้องวันยิง ติดนักเตะไซไลน์หมายเลข7เขียวไว้ซ้าย หมายเลข39ตัวนี้เลยครับทีเดียวนะครับตัวนี้ จ่ายเข้ามาเบอร์12หรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับนักเตะไซไลน์ของเรา แหมมีสาวไซไลน์หรือเปล่าชอบสายไซไลน์แล้วครับพี่เอ็มเนี่ย จ้างจังเลยนักเตะไซไลน์เนี่ย เอาวงปิดเข้าพี่เหลี่ยมหรือเปล่าพี่เหลี่ยมหมายเลข4น้องมูวัน NDK จากน้องตะไคร้ เอาอย่างที่นักเตะไซไลน์เบอร์7เบอร์7เจอเบอร์7ว่าไงทักษะใครดีแหมเสียหลักนิดหนึ่งครับผู้ตัดสินชี้ให้กับน้องภูพาน หมายเลข3เดี๋ยวโอ้โหไม่มีอะไรครับถึงผู้รักษาประตูรับสบาย วางไกลมาให้หมายเลข2หมายเลข2เอาเจอครับเบอร์4บอย เบอร์4แล้ว NDK น้องภูพานครับ แหมอยู่สมุทรปราการเตะกับผมเนี่ยสุดยอดครับตัวนี้ วิ่งแบ็คขวาเลยนะ ยังไงผมก็ขอบคุณทาง เฮียรังซีสเกตนะครับที่สนับสนุนผมมาด้วย 1,000 บาทแล้วก็ พี่ศักดิ์ครับสปอนเซอร์ใหญ่ที่ไทยประกันผมก็สนับมาอีก 1,000 บาท
เอ้ย
เขาผมมาจากบอลเขา ยื่นมือมาช่วยครับพี่โก้ของเราครับมัคควันปัญญาประชุม 1,000 บาทครับ
จอดรถ
พันล่องแจ้งจากอากาศปลาเลี่ยมหมูสดน้ำแข็งของเราบริการสบายครับปลาเลี่ยมจัดการให้กับรอนสันครับ
บ่โดน ใส่หม่วงเอา
สวดๆได้ครับสวดๆพี่น้องมาเนาะ ผมก็ไม่เคยเมาไหมดอกสงสัยผมเมามา เอาละครับสาวๆตื่นแต่งหน้ามาเสร็จแล้วครับแต่งตัวประมาณชั่วโมงหนึ่งครับบ้านเราลงมาแล้วครับเอาละครับดูได้เลยสาวๆครับ คนพาก็ยังบ่มีเมียเด้อ มาแล้วครับโอ้โหผม ชอบทีมงานที่หนาแน่นมากครับเนี่ยบ้านเสื่อมวาน้อย อากาศมาเชียร์กันโอ้โหเมื่อก่อนไม่เคยมีแล้วครับอากาศมาตีบอลมาเราไม่มีครับ บ้านเสื่อมก็เจอกันตลอดครับกีฬาอบต มาน้อยมาจากไกลเลยครับเนี่ยน่าจะมาเอาแชมป์นะครับ เอาละครับมาว่าไงสกอร์ยัง 0-0 เบอร์ 12 หลุดเดียวไหมโอ้โหผู้รักษาประตูเคลียร์ออกมาเลยครับนี่ เอาโหมาเร็วเวทีเอาลื่นสนามปราบเซียมผมบอกแล้ว สนามปราบเซียมเข้าบ้านกลาง หมายเลข3ไปเอาเบอร์ 7โรนัลโดสับไก เบอร์ 7ได้เบอร์ 7โอ้โหแข็งเลยครับ แข็งเลยจะพลาดเองไหมถ้าแพ้คุณกลับบ้านนะครับไม่ต้องกลับครับซื้อเบียร์กับผมก่อน เอา ครับหมายเลข38เคลียร์ไปครับ สกอร์ตอนนี้0-0ครับ ใครแพ้ ไม่ต้องกลับครับแต่ตกรอบ อยู่ดู เชียร์จนแชมป์จนสุดท้ายด้วยกันครับ เอาโอ้ยนิดเดียวครับผู้รักษาประตูออกมาลูกนี้แหมไม่โดนบอล ภาษาบ้านเขาอาย อายกันนี่นะภาษาบ้านเสียงเขาเจ้าจำเขาเจ้ามา ผู้ไทยครับผู้ไทยภาษาเยอะบ้านเขาครับ อายกับบักหำบ้านเขานี่แหละครับ นักเตะใส่ลายโยนยาวเข้ามาน้องผู้พันสกัด ว่าไง ออกข้างครับผู้ตัดสินชี้ให้ฝั่งนักเตะใส่ลายได้ ทุ่ม หมายเลข16เนี่ยครับตะเดียวเอาหมุนหนึ่งหนึ่งสองเอาเรียบไม่เรียบไม่เรียบเอาตีเบอร์ 7เอา ไปแล้วผู้ตัดสินได้เปรียบไปเร็วใครเร็วเร็วเรือจำโอ้ยลูกนี่นักก็เรืออีกแรงแข่งกัน ขาดแต่คนขาดท้ายของพี่เนี่ย สนามยาวนี่แรงแข่งกันรถครับ เอาน้องผู้พัน ไปแล้วเจ็ดสมัยเบอร์ 3เอาสายสังหารหรือสายสังหารสายสังหาร1 2ผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อครับได้เปรียบ เบอร์ 2เบอร์ 2โอ้โหสายมาอีกแล้วมีแต่สาวซ้ายครับทุกวันนี้โอ้โหเล่นบอลพื้นบอลดีมากครับสายไหนเพื่อนเพื่อนเติมทันไม่ทันทัน หมายเลข 16เอา โอ้ ลูกนี้แหมเกือบปล่อยเขาครับเมื่อกี้ เอาน้องผู้พันก็ต้องการเข้ารอบเหมือนกันครับผมแพ้ไม่ได้เหมือนกันก็มาไกลคุณก็มาไกลใครจะไกลกว่ากันใครจะได้กลับก่อนกัน เอาเบิร์ดเอาน้องผู้พันมาแล้วโอ้โหน่ามีตัวคุมเกมมาแล้วนะครับสับไกลเลยครับ เอาหมายเลข 7มาตู้กลับบ้างนักเตะไซไลจากวานอน นักเตะไซไลจากวานอนแต่โอกาสโอ้โหลูกนี้โยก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 ไม่ลงครับ เบอร์ 7ไม่เจ็ดโยกเข้าขวา จะโอ้โหตัดสินให้เปล่า เอาลูกนี้ระยะความผลจะเป็นท่าไม้ตายของ นักเตะไซไลน์หรือเปล่าครับจากสกลนคร หมายเลข2หมายเลข36หมายเลข16ยืนที่บอล ใครจะเป็นท่าไม้ตาย ผู้ตัดสินว่าไง ผู้ตัดสินยกมือให้สัญญาณแล้วลูกนี้หมายเลข30โอ้โหส่งให้เพื่อนลูกสุดโอ้โห โดนหรือเปล่าผู้ตัดไม่โดนครับแม่ ลูกนี้แม่ลูกสูตรไม่โดนครับผู้ตัดสินบอกว่าไม่โดน เป็นลูกตั้งเตะครับ ตั้งเตะครับตั้งเตะครับผู้ตัดสินบอกว่าชี้ที่ตั้งเตะครับ เอาน้องผู้พันโยนยาวขึ้นมากองหน้าอยู่ไหนมีแต่เซนเตอร์หลังน้องนักเตะไซไลน์เชียร์ขึ้นมาเอาวิ่งจำเหลือจำมาดิเอาไปแซงมาแซงโอ้หมายเลข4บอยเก่ามากครับ เดี๋ยวดู สกอร์ยัง 0-0 ครับโอ้ไทยได้นำมาจะปิดเกมครับ หมายเลข7มองเพื่อน ตีแล้วเอาตัวกันไทยยิง โอ้ยลูกเดียวแม่เมื่อกี้นี่ ผู้ตัดสินบอกว่าฉลับปลายมือครับแม่ผู้ตัดสินตาไวจริงๆครับผู้ตัดสินจากฟีฟ่าครับ คนภาคก็มาจากฟีฟ่าเหมือนกัน เอาเร็วๆครับนักเตะไทยต้องการ3แต้มเพื่อจะเข้ารอบการันตี เอาพันก็ไม่ยอมโยนเข้ามา แต่ไม่มีกองหน้าครับแหมลูกนี้ถึงผู้รักษาประตูเลยครับ มาให้38 38ถ่ายให้กับ เซนเตอร์ซ้าย โยนยาวเข้ามาเอาดึงเพื่อนด้วยเพื่อนเท่าไหนว่าไงใครจะทีเด็ดที่ขัดเบอร์36เอาส่งมาเบอร์2เบอร์2เอาผู้รักษาประตูเคลียร์มากันเอาเบอร์3สวนกลับไหมสวนกลับคนเดียวแล้วคนเดียวแล้วไป โอ้โดนครับโดนส่งไม่ไหวครับมาเบอร์12ไปเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ผ่านเอาผู้ตัดสินปล่อยให้ต่อไปเบอร์7โอ้โหโรนัลโดลูกนี้ เอาลูกนี้มาไงครับทันไม่ทันโอ้โหไม่ทันจริงครับลูกนี้สนามเราก็ไม่เอื้ออำนวยครับอย่างว่าครับสนามปราบเซียน เทพมาจากไหนผมไม่รู้ครับเจอสนามนี้ก็จบเหมือนกันครับ เอาเกมมันดำเนินต่อไปครับหมายเลข39ต้องกลับแล้ว33 23เบอร์4เคลียร์ไปครับเห็นท่าไม่ดี ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับเอาเบอร์10พี่ป๋องเนี่ยพี่ป๋องจากนครคึมเลยครับตัวเนี้ยทีเดียวเลยกองหน้าเมื่อก่อนนี่ เอาว่าไงดูไงขึ้นไหมไม่ขึ้นผ่านไม่ผ่าน เอายังโดนเบอร์12สกัดด้วย ผู้ตัดสินให้นักเตะไซไลน์ได้ทุ่มครับ แหมเล่นกันสูสีจริงๆครับไม่สมจริงๆทีมกลุ่มออฟเบสครับคู่นี้ เบอร์16โอ้เนี่ยฝีเท้าดีมากไวมากครับโยกซ้ายขวาเลยเบอร์2ซ้ายหายไปเอา น้องวานจะต้านไหวไหมโดนโยกโดนโยกแล้วโดนโยกแล้วผมบอกแล้วครับเรียบร้อย go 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 เอาละครับสถานการณ์ตกเป็นรองนะครับน้องภูพาน NDK เป็นยังไงครับ 1-0 ครับนักเตะไซไลน์ นำไปแล้วครับ เอาคืนหรือเปล่าครับ เวลาก็ น้อยลงทุกทีครับแหม แก้เกมยังไงครับ คุณจบสกอร์เขาไม่ได้ผมจบสกอร์คุณได้ก็เป็นผู้ชนะแหละครับ นักเตะไซไลน์ยังคุมเกมไว้เดิม นี่แหละครับตัวที่เด็ดแม่จับบอลจากเท้าอย่างกับแม่เหล็กครับเหมือนเหล็กก้า น้องวานยังไม่ยอมก็ดีเหมือนกันแต่ยังจบไม่ได้ครับ12ไปแล้วเบอร์2ไปซ้ายแล้วเอานี่แล้วตัวนี้เด็ดสายยกอีกหรือเปล่ายกไหมยกไม่ยกสายเอา2-0โอ้โหความหวังน่าจะเล็บหลีแล้วล่ะครับดูแล้ว เท้าให้มากครับแหมผมว่าเมสซี่ไวแล้วคนนี้เร็วกว่าเมสซี่ครับ จริงๆครับ โอ้โหมาแล้ว ทีมไหนที่ว่าจะเข้ารอบลึกๆดูฝีเท้ากันไว้ด้วยดีๆนะครับแค่นี้ก็แบกกลุ่มเฉยๆครับ น้องภูพานยังไม่ยอมครับเวลายังเหลือมีเวลาตลอดเวลา นักเตะไซไลน์ได้ครับ ไปแล้วเบอร์39ไปแล้วไปแล้ว เอา โอ้โหผู้รักษาตัวเคลียร์ไปก่อนครับผิดท่าไม่ดี เอาละครับบอลวันเดียวต้องดูกำลังที่กำลังครับแมตช์แรกแมตช์2ไม่ว่ากันครับ แมตช์หลังๆเนี่ยสภาพร่างกายไม่พร้อมก็จบเหมือนกันครับ ถ้ากินเหล้าซอดแจ้งซอดแจ้งแล้วมาเตะบอลว่าเก่งๆเนี่ยไม่ไหวครับบอกเลยครับ เอาเปลี่ยนตัวหมายเลข10ลงมาครับ เอาน้อง ผู้พันเบอร์9เอาพี่โอ้แข็งแกร่ง ไปแล้วครับ 20ดึงผ่านไม่ผ่าน โอ้เคลียร์ไหมเพื่อนยังไงไปแล้วหมายเลข2นี่แหละครับตัวทำเกมผมดูแล้ว หมายเลข2ตัวถ่ายบอลเลยนะครับตัวนี้ แหมนักเตะของเราฝีเท้าดีๆกันทั้งนั้นครับ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย เห็นในรูปไอว่าฮักหลายแพงหลายปัดโตจริงก้าวไก่จังได้ก็ละว่าผู้
เอาแย่ง2 1ไว้ ผู้ตัดสินบอกฟาวครับแหมน้องภูพันธ์ได้ฟาวครับ
กูบ่ยอมกูบ่ยอม ไม่เหมือนในรูปตรงไหนเอาปากกา
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านจริงๆนะครับที่วันนี้ที่มาช่วยเหลือน้องๆให้เรามีการจัดการกีฬาครั้งนี้ก็ขึ้นขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านกลางอาโน ที่อำนวยความสะดวกให้กับ การจัดการแข่งขันครั้งนี้หมายเลข8โยนขึ้นไป น้องภูพานยังบุกต่อครับ ถ้า 1-0 นี่ผมว่ามันแน่นอนเอาผู้รักษาประตูก็จะเอาแล้วครับขึ้นมาน่าจะทำสกอร์หรือเปล่า ผู้ตัดสินเป่าฟ้าครับบอกว่าใช้ปุ่มครับเปิดปุ่มครับ หิวข้าวหิวอะไรถ้าไม่อยากไปไกลก็มาที่กองอำนวยการนะครับลูกชิ้นเรามีครับ ได้ตามราคาครับ พี่ป๋องครับพี่คิงมีท่าไม้ตายไหมครับลูกนี้น้องภูพันธ์ได้ลูกนี้มาไวแน่นอน ยัดเข้ามาเอา ยังไม่ยิงไม่ยิงโอ้โหคุณก็ไม่ได้ยิงสิครับมาไปแล้วโต้กลับแล้วจะเอาลูกสามไหม บอลออกนอกสนามนะครับช่วยน้องๆใคร ผมขอบคุณมากครับขอบคุณท่านวหพรด้วยครับที่ดูแลความปลอดภัยให้เราครับ
ก็คอมันแห้ง
ขอบคุณจริงๆครับสำหรับฟุตบอล
คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมัน
และก็อีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับพี่ตั้มครับทำสนามกับน้องนนท์ ถ้าไม่มีสองคนนี้ผมก็ไม่ทำสนามเสร็จครับ เนี่ยพี่ตั้มเนี่ยหัวหน้าชุมชนเราเลยครับ เอาเบอร์20แจ็คบอล คุกคิกเบอร์99 99แหมคนใส่เบอร์99เขาเล่นดีนะครับแหมเหมือนผมเลย เบอร์38ถ่ายมาให้เบอร์10นี่แหละครับเบอร์10เขาบอกในตำนาน โอ้โหโดนสกัดต่อครับ
เอาใหม่เอามาใหม่
เอาละครับเนี่ยบ่าวสกลเลยนะครับเนี่ยมาแล้วครับท่าแรกนะครับเนี่ย ผู้ตัดสินบอกว่า ผักครับผักครับผักแน่น้ำใจสุดยอดจริงๆครับขอบคุณมากครับ พี่ทีมงาน ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับเอาละครับลูกละนาทีคุณจะทำได้หรือไม่ หมายเลข12ว่าไงครับแหมดูเพื่อนบอกว่า เสาสองเสาสองเราลักไก่ยิงเสาแรกเองมันบอกก็อย่างนี้ไงผมบอกแล้วแหมประตูสวนเลยครับ เอาแล้วครับ เคลียร์ไปก่อนครับเห็นท่าไม่ดีเคลียร์ไปก่อน ลูกฟุตบอลนะครับใครอีกลูกหนึ่งถ้าใครเห็นตีมาไว้ที่กองในการด้วยนะครับเดี๋ยวการแข่งขันจะหยุดล่าช้าครับ เวลาก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วครับแหมคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ คู่ต่อไป ฝาไหน FC พบกับ83การเกษตรครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเวลาจะได้กันชัดเจนแล้วครับ ไปวิถีร้านตำบักหุ่งนอกบ้านเนี่ย
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเราเอาแต่นอนร้องไห้ รักมาทุกวันตั้งแต่นั้นเขาทิ้ง เสียใจแม้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับก็ อยากกินสักแก้วให้
มาน้องวันจะไม่ยอมเวลายังไม่หมดกูก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาดูทักษะให้ดูหน่อยดูทักษะให้ดูหน่อยดูทักษะยกยกเอาครับ โอ้โหไปแล้วโอ้ยไปได้นะเอา ได้เปรียบ ได้ไหมได้ไหมแหม1 2 1 2โอ้โหทักษะดีเหลือเกินครับ เอาแล้วเบอร์ 7โอ้ยิง เรียบร้อยเรียบไม่เรียบแหม ผมว่าเรียบแล้วแต่ว่าบอลมันปิ้นครับเบอร์ 10สวนเหมือนกันผมก็ไม่ยอมคุณก็ไม่ยอม เอาตัวหลังต้องเอาประตูแรกให้ได้ก่อนครับ เอาหมายเลข 9ขึ้นมา น้องภูพานบุกหนักจริงๆครับช่วงนี้ พี่กล้วยส่งเข้าประกวดเลยครับจาก น้องตะไคร้เลยนะครับเนี่ยพี่สนับสนุนที่สมุทรปราการบางพลีผมเลยครับเนี่ย ถึงภูพานนี่ต้องแกเลยครับ เบอร์ 8มาแล้วเอาโดน ไป ยังไม่ผ่านโอ้โหล็อกเบอร์ 99มาเบอร์ 3เบอร์ 6พวกโยนมาเบอร์ 20โอ้โหอย่างกระเทพแต่เพื่อนไม่เห็นบอล แหม น่าเสียดายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาโอ้โหน้องภูพานไปก่อนครับแม่